สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มีโครงการดีๆเป็นโครงการลดค่าใช้จ่ายของสหกรณ์ออมทรัพย์พนักงานถุงเท้าไทยจำกัด ตอนที่ 3 เป็นโครงการที่เรียกว่าปลูกดอกไม้ไว้ใช้เองนะครับนะ สำหรับไอเดียนี้ก็เป็นไอเดียของสมาชิกสหกรณ์สมทบนะครับหมายเลข 1125 คุณวรรณภานะครับนะ ก็ได้นำต้นไม้นะครับมาปลูกไว้เมื่อ 5-6 เดือนที่แล้วนะครับที่บ้าน แล้วก็ปลูกดอกไม้หลายชนิดนะครับนะตามใจชอบ เราสามารถที่จะคัดเลือกต้นไม้ดอกไม้ตามใจที่เราต้องการนะครับเพื่อที่จะให้ได้ดอกไม้ ที่เราจะใช้ ใส่แจกันไหว้พระหรือจะใช้ประดับต่างๆนะครับโดยที่ไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องเสียตังค์นะครับนะนี่ก็คือโครงการที่เรียกว่าไอเดียหนึ่งที่ไม่ต้องเสียตังค่าดอกไม้ ประจำเดือนนะครับ ก็เป็นโครงการลดค่าใช้จ่ายอันหนึ่งนะครับนะ ถ้าหากท่านผู้ชมนะครับอยากจะ ปลูกต้นไม้ก็คัดเลือกต้นไม้นะครับที่ผู้ชมชื่นชอบแล้วก็อยากได้ไว้ใส่แจกันประดับบ้านนะครับเป็นการประดับที่สวยงามและที่สำคัญไม่เสียตังค์นะครับ พร้อมทั้งยังมีเวลา ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ก็คือ เวลาที่เราเลิกจากงานมาเราก็มาปลูกต้นไม้นะครับใส่ปุ๋ยพรวนดินนะครับเป็นการ ที่เรียกว่า ทำให้เกิด ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับโดยที่ไม่ต้อง ไปคิด เรื่องอื่นยิ่งเฉพาะในยุคโควิด -19 นี้นะครับเป็นยุคที่เราต้องอยู่บ้านดังนั้น สิ่งที่ดีที่สุดก็คือการอยู่บ้านเพื่อที่จะ มาปลูกต้นไม้ทำกิจกรรมภายในครอบครัวแถมยังได้ประโยชน์อีกนะครับ หากท่านผู้ชมท่านใดอยากจะได้ไอเดียหรือนำไอเดียนี้ไปใช้ก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์เห็นไหมนะครับนี่นำมาใส่แจกันก็สวยงามนะครับนะดอกทองอุไรก็สวยนะครับดอกไม้ อื่นๆที่เราอยากจะได้ก็ ปลูก ตามชนิดที่ ผู้ชมต้องการนะครับไม่ต้องเสียตังค์และก็สวยงามนะครับนะเมื่อเหี่ยวแล้วก็ไปตัดมาใหม่ได้ซึ่ง อันนี้ถือว่าเป็นโครงการดีๆของสหกรณ์ออมทรัพย์พนักงานถุงเท้าไทย อย่าลืมกดติดตามและโปรดติชมคอมเมนต์ เพื่อเป็นประโยชน์สำหรับ คลิปต่อๆไปด้วยนะครับ